สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยครับวันนี้เราไม่มีคลิปรถที่จะลงนะครับเพราะว่าดีมของเรา พังนะครับเอาจริงๆคือเราอยากให้ดูว่านี่ พังนะครับ ไม่อยากจะพูดนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าตามคลิปนะครับเพื่อความปลอดภัยเราจะ เก็บดีมไว้ก่อนแต่เพื่อนๆจะได้เห็นดีมไวๆนี้แน่นอนนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยสำหรับเจ้าดีมแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาว่าพี่รถพี่มันพังมันเละเกินไปพี่รถไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ครับผมเพราะว่าเรามีรถคันเดียวเราก็เลย ทำเต็มระบบนะครับก็คือพาลุยพาลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะและคลิปวันนี้ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเห็นคนที่ว่าอยู่ในคลิปไหมที่เขาล้มอ่ะเขาอ่ะดูเฟซโกนิวบ่อยๆเลยอย่างเงี้ยว่ารองเท้าเนี่ยเขาอยากได้ใหม่นะครับแต่ผมบอกเลยนะครับรองเท้าที่เขาดูก็คือรองเท้าฟิตฟอบ
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยกับ2ช่องทางนี้เลยและเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
ที่มันเป็นของแท้ใช่ไหมซึ่งมันราคาค่อนข้างที่จะแบบว่า 3,500 บวก คือ ผมก็อยากซื้อให้เลยเพราะว่าเขาก็ช่วยถ่ายคลิปใช่ไหมแต่ถามว่า 3,900 3,500 3,900 4,000 อ่ะ มันสูงมากครับผมสำหรับรองเท้าแบรนด์เนมนะแต่ผมว่าเราก็มาดูของก๊อปกันผมก็เลยซื้อ ของก๊อปให้เขาแทนแต่เราจะบอกว่าของแท้นะแต่เขาก็คงจะดูก็น่าจะรู้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆดูสภาพผมนะ ผมบอกเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแบบว่า กางเกงตัวละ 5,000 รองเท้าคู่ละ 3,500 นะครับคือบางคนอ่ะมันอยู่ที่ อะไรเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับบางคนอ่ะเขามีตังแค่500อ่ะเขาก็ซื้อแบบว่าเต็มเซ็ตได้เหมือนกันนะครับก็คือเสื้อตัวละ100กางเกง199เป็น299ใช่ไหมเหลือ200อาจจะไปหารองเท้าคู่150หรือว่า130ก็มีนะครับ มันก็เต็มระบบได้เหมือนกันหรือไม่ก็ได้นาฬิกาอีกคู่หนึ่งนาฬิกา100นะครับ600อย่างเงี้ยก็ได้เซ็ตหล่อๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเคยซื้อเซ็ตนั้นอยู่500กว่าบาทนะครับหล่อเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่าเต็มระบบเป็นหมื่นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมันอยู่ที่รูปลักษณ์ของเราหุ่นของเรานะครับบางคนเนี่ยเหมือนผมเนี่ยผอมขี้ก้างนะครับผมอาจจะแต่งตัวไม่เท่ ดูแบบผมดิ แต่งตัวยังไงก็ได้นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรเห็นไหม แต่ผมไม่รู้นะว่าในกล้องเนี่ยหน้าผมมันจะโอเคหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวดีนะครับดูเสื้อผมดิ เสื้อ 3,800 ของแท้นะไม่มีเขินแต่ดูสภาพกางเกงครับ ขาดครับผมขาดจนข้างล่างรองเท้าช้างดาว อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับคือไม่จำเป็นต้องแบบว่า หรูหราหรอกนะครับแต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะครับทุกคนมีความใฝ่ฝันที่อยากได้ของแพงๆกันทั้งนั้นแต่บางอย่างมันไม่โอเคนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราจะพารองเท้าไปเพื่อนกันนะครับ คลิปเซอร์ไพรส์นะครับจะต้องเดินมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมแต่เราไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะครับผมเพราะว่าเราให้เลย นะครับแต่ผมบอกเลยนะว่ารองเท้าเนี่ยไม่ใช่ของแท้เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าทำไมไม่ซื้อของแท้ให้เพราะว่าผมไม่มีตังค์แล้วและผมอยากรู้ว่าของก๊อปมันจะใส่แล้วมันจะเท่หรือเปล่านะ ลองดูไหมอ่ะลองแกะดูก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า
มันจะเท่กว่าช้างดาวเปล่า
เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือดูนะครับ ใส่ช้างดาวกันทางนั้นไม่ได้ใส่แบบว่าหรูหราอะไรเลยนะครับ
ก็คือช้างดาวมัน เท่กว่าอยู่แล้วอะ
เมื่อคลิปนั้นก็ช้างดาวใช่ไหม
อันนี้รองเท้าอะไรนะ
คลิปที่เราอันนี้เป็นฟิปฟอบนะครับ
อุ้ยเย็ดเค
เราบอกเลยแกะดูก่อนว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมบอกแล้วถ้าเกิดว่ามันโอเคนะครับผมจะซื้อมาใส่ด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีตังค์ที่จะซื้อของแท้ขนาดนั้นนะครับ
เฮ้ย และอันนี้คือซื้อให้ใครนะ
ซื้อให้
อุ้ย
รีบแกะซื้อ
เย็ดเค
วันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมนะนั่นก็คือเว็บ SJK911 นะครับผมนะและเกมของเว็บนี้ที่กำลังมาเลยนะครับก็คือนี่เลยเกม Candy Pop 2 นะครับย้ำว่าเกม Candy Pop 2 นะครับใครสนใจอยากเล่นเกมแบบนี้นะครับก็สอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมนะแอดมินเขาตอบดีบริการไวสมัครเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับและที่สำคัญเลยฝากถอนไม่ถึง1นาทีนะครับและเว็บนี้ยังมีบริการ True Money Wallet ด้วยใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับสามารถสมัครผ่าน True Money Wallet ได้เลยและถ้าใครบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับก็มีสิทธิพิเศษนะครับรับโบนัสเพิ่ม 20% เพื่อนๆก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับใครสนใจอยากเล่นเกมก็แอดไปได้ที่ @JK911 ของแท้ต้องเติม S นำหน้าด้วยนะครับแกะดูนะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงเพราะถ้ามันดีหรือว่ามันโอเคผมอาจจะซื้อของก๊อปมาใส่ด้วยนะครับ
เย็ดเค
เร็วๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันตอนใส่ด้วยว่าใส่ของก๊อปกับของแท้ที่เขาบอกว่ามีเกินหรือไม่มีเกินมันจะต่างกันไหมแต่ผมบอกเลยนะครับ
เย็ดเย็ดเย็ด
จากที่ผมเห็นมาในของแท้นะครับเขาบอกว่ามันจะต่างกันแกะเลยแกะเลย ปกติของแท้จะมีกล่องอันนี้ไม่มีกล่องนะครับ
นี่
นี่ลองเท้าฟิตฟอร์มนะครับผมบอกเลยว่าของแท้ตรงนี้นะครับเราจะต้องมาจัดทรงเองนะครับก็คือที่สายของก๊อปนะเราจะต้องมาจัดทรงเองนะครับแต่ถ้าของแท้เนี่ย เราไม่ต้องจัดทรงสั่งสีเทามาเลย
นี่ใส่แล้วบินได้ไหม
ใส่แล้วบินได้ไหมบินไม่ได้นะครับแล้วก็เนื้อตรงนี้มันจะต่างกันอันนี้มันจะแข็งแต่ถ้าของแท้มันจะนวลนะครับเนี่ยมันจะนิ่มแต่ผมบอกเลยใส่ไปราคามันก็ลดครับ ของจริงครับจากประสบการณ์ลูกพี่ผมเอง
มันจะสู้ช้างดาวได้ว่า
ลองใส่ดูนะครับลองใส่ดู
เราใส่แบบไม่ต้องแกะป้ายเลยนะ
ใส่แบบไม่ต้องเก็บป้ายนั่นแหละใส่ดูใส่ดูเนี่ย
ใส่ได้ไหมเนี่ย
การถ้าเป็นของก๊อปนะครับเราจะต้องจัดทรงเองเนี่ย แต่ถ้าของแท้คือใส่ได้เลย
เฮียคนแน่นอะ
แต่ถ้าสั่งเล็กกว่าเบอร์เนี่ยจะดีนะ อันนี้เล็กกว่าเบอร์ไหม
เล็กกว่า
นี่แหละพอดีนะครับ
พอดีเลยวะ
พอดีเอาใส่สองข้างเลย ลองยืนมาเดี๋ยวผมถ่ายดูเอง
มันจะสู้ช้างดาวได้ไหม
มานะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า หลังจากที่เราใส่รองเท้านี้ มันจะทรงพลังกว่าช้างดาวหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อุ้ย
อะไรอะ
จากคนสูงๆนี่สูงกว่าเดิม
ใช่มันจะสูงมากเลยเอาพอแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้คือแต่งตัวธรรมดานะครับก็จะเป็นทรงนี้เดี๋ยวเราลองไปแต่งเต็มระบบเป็นทรงเอกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับไปแล้วเดี๋ยวผมจะแต่งด้วยว่ามันจะเข้าหรือเปล่าไป
แต่งทรงเอด้วยล่ะ เหมือนใส่แบบเป็นผู้หญิงอะ
มันจะสูงนะครับไป
เยี่ยมันใส่ส้นสูง
เราก็ให้เพื่อนจัดวัยรุ่นทรงเอเรียกได้ว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่เห็นผมที่แบบว่า ลงเสื้อเลยใช่ไหมผมก็มีเสื้อเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ถ่ายลง TikTok ไงว่ามีนะครับแต่ผมถ่ายบางครั้งแหละ
ไม่เห็น
ผมมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าวัยรุ่น
ตายเลย
ทรงเอกระเป๋าย่ามนะครับก็ใครสนใจก็ทักเฟซได้นะครับนี่ เราจะเป็นแบบเฟี้ยวเฟี้ยววัยรุ่นชาวดอย เต็มระบบไหม นี่นะครับก็คือทรงเอเต็มระบบเรามาดูกันว่า
โคตรลาบอ่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยังไงวะ เพื่อนผมจะแต่งทรงเอแล้วมันเข้าหรือเปล่าหรือว่ามันต้องแต่งแท้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันว่า มันเข้าไหมหรือบางทีกางเกงมันอาจจะไม่เข้านะครับ กางเกงอาจจะต้องเปลี่ยนหรือยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์มาเพราะว่าเราให้ดูนะว่าเราใส่รองเท้าแตะ กับรองเท้าอย่างนี้ มันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับแต่ถ้าดูในคนที่เขาเล่นแบรนด์เนมเขาก็จะบอกว่า มันเป็นของ ราคาถูกและก็ของแพงใช่ไหม
ใช่
เพื่อนๆว่ายังไง ถ้าใส่ของก๊อปแล้วมันก็เท่เหมือนกันเพื่อนๆก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่าบางทีเราไม่ต้องใช้ของแท้ไง แต่จริงๆถ้าเล่นเป็นสีดำแล้วตรงนี้เป็นแถบดำขาวอ่ะจะสุดกว่านี้เยอะเลยเป็นไงชอบไหมวัยรุ่นทรงเอ
เรา ไม่รู้ว่ะ
เราชอบทรงโจรเนอะ
เอาจริงๆคือเอาจริงๆถามว่า
เราต้องโจรอะ
ผมก็อยากแต่งตัวนะเพราะผมมีช่วงหนึ่งที่ผมเที่ยวโก๋นิวแล้วผมก็แต่งตัวบ่อยมากผมซื้อเสื้อผ้าเนี่ย เดือนหนึ่งครับ 20,000
แต่มัน เข้าอะ
บอกแล้วกางเกงในเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับคิดว่าโอเคไหม
ไม่รู้ว่ะ ก็เท่อยู่
นี่เพื่อนผมใส่นะครับเดี๋ยวมาดูชุดของผมบางทีอ่ะมันอาจจะอยู่ที่ชุดที่ใส่นะครับว่ามันอาจจะไม่เข้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโอเคไหม หรือว่า
ใส่ไม่ได้ดูส้นตีนดิ
นะคือตีนเราเล็กนะครับนี่เป็นไง
นี่ผมใส่นี่
กระเป๋าดีออน เสื้อ OVP กางเกงคาดคาด รองเท้าฟิตฟอบก๊อป ชีวิตกูเล่นแต่ของก๊อปนะคือบอกเลยเสื้อตัวนี้ไม่ได้ก๊อปนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ก๊อปตัวนี้ซื้อมา 3,800 ตัวนี้ 3,400 อ่ะเป็นไง บางทีนะครับผมบอกเลยว่า ชุดมันไม่ได้เข้ากับทุกคนนะเอาจริงๆบางทีผมอาจจะต้องใส่ขายาวก็ได้ อาจจะเท่แต่ผมชอบขาสั้นนะครับไอ้ชอบขาสั้นขายาว
ขายาว
ชอบขายาวนะครับเนี่ยบางคนชอบขายาวใช่ไหมเขาใส่ขายาวแล้วมันอาจจะเท่แต่ผมชอบขาสั้นผมก็เลยมีแต่ขาสั้นนะครับโอเค เป็นไง ผมบอกเลยนะครับว่า ไอเทมแบรนด์เนมนะ
ทรงนี้เท่กว่าไหม
ตรงนี้เท่กว่ามันอยู่ที่เราชอบอะจริงๆอะคือเราใส่แบบไหนแล้วเราคิดว่าเรามั่นใจเราใส่แบบนั้นดีกว่านะครับเพราะว่า
<laughs>
ผมใส่รองเท้านี้ผมก็ดูว่ามัน ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าที่ผมเห็น TikTok มันก็จะมีคนทำทรงเยอะใช่ไหมและคอมเมนต์ด่าก็เยอะ เอาเป็นว่าใครชอบแบบไหนมีตังแบบไหนแต่งแค่นั้นนะครับไม่ต้องแต่งเกินตัวเพราะว่าผมเคยแต่งเกินตัวแล้วนะเสื้อ3ตัวเกือบหมื่นผมรู้สึกว่า เสียดายตังค์มากนะครับเลยพอเราผ่านมาแค่ช่วงหนึ่งเพราะว่า เราใส่แค่ 2-3 ครั้งอะถ่ายรูปแล้วก็พอแล้วก็ตั้งซักก็ไม่ได้ เป็นไง จับเพื่อนมาใส่ชุดแบรนด์เนมแต่ยังไงเราก็ต้องให้เพื่อนนะครับรองเท้าคู่นี้เรายอมเดินตีนเปล่าครับ
เฮ้ยก็แลกกันดิ
นะเอาดู เป็นไง บอกเลยว่า
หลวม
ไม่มั่นใจเลยครับผมใส่รองเท้าเนี่ยใส่ช้างดาวเนี่ยมั่นใจกว่าเยอะ
<laughs>
ไป คลิปนี้เรียกได้ว่า อยากได้แล้วใช่ไหม จัดให้นะครับ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นทุนน้อย
คือเราทุนไม่เยอะ
แต่มันครับนะ
แต่เราอยากเซอร์ไพรส์เพื่อนไง นะก็ฝากเพื่อนๆด้วยใครอยากได้กระเป๋าแบบนี้ทักได้ สวยเปล่าไม่รู้แต่ก็ได้อยู่นะครับก็บอกเลยว่าซองใส่ค่อนข้างโอเคไปปิดคลิปเถอะ
เท่เปล่าไม่รู้
เท่เปล่าไม่รู้
ก็ได้อยู่นะ
อ่ะ 10 คะแนนเพื่อนๆว่าได้เท่าไหร่คอมเมนต์มานะกับผมใส่ช้างดาวแต่ผมบอกเลยเบ้าหน้าก็มีผลนะครับ
เอาแบบว่า
หน้าตาส้นตีนแบบผมแบบนี้ก็ไม่เอานะ
เอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมแบบคู่นี้กับคู่นี้ อันไหนเท่กว่ากัน
ก็ใส่แล้วไงเมื่อกี้ เอาลอง3คู่ดูเพื่อนๆว่าระหว่างรองเท้าที่ว่าเป็นแบรนด์นะแต่ผมบอกแล้วมันของก๊อปใช่ไหมแต่มันดูยังไงมันก็เหมือนของแท้แหละถ้าเป็นสั่งสีดำอ่ะเปลี่ยน รองเท้าดูว่าโอเคไหม แบบไหนสวยกว่ากันคอมเมนต์มานะครับระหว่างรองเท้าแบรนด์กับรองเท้าปกติแล้วก็กลับมาช้างดาว แต่พอเรา
แต่ช้างดาวมันใส่ไม่ได้นี่ดูดิ
มันเล็กเกินนะแต่ถ้าเราคุยกับคนมีตังค์คนมีตังค์ก็บอกว่ากัดจอก
<laughs>
แต่เราเอาเป็นว่าแบบว่าเรามาบอกน้องๆนะว่าเราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแบบแพงๆนะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย คลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรหรือว่าอยากให้เพื่อนๆทำคลิปแต่งตัวอีกหรือเซอร์ไพรส์อีกก็คอมเมนต์มาหรือจะเป็นคลิปแกล้งดี
ไม่รู้ว่ะ
แต่คลิปเก้งเอารถลงน้ำมันคงจะไม่ได้แล้วนะ
เพราะพังไปแล้ว
รถเราพังแล้วนะครับ จริงๆ ก็ผมอยากบอกช่างอะโซนิกผมอะผมอยากให้เสร็จมากนะเพราะว่าโซ
เออใช่
ดีมผมอะมันพังแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาครับ
Find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm